ชั้น Ozone ช่วยดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ประมาณ 97-99% ของรังสีทั้งหมดที่แผ่มายังโลก Ozone คือรูปแบบพิเศษของออกซิเจนที่เกิดตามธรรมชาติ ชั้น Ozone อยู่ห่างจากผิวโลกประมาณ 20 ไมล์ โดยอยู่ในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ ชั้น Ozone จะช่วยป้องกันไม่ให้รังสีอุลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ส่องมาถึงโลกของเรา รังสีอัลตราไวโอเลตที่มากเกินไป เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวหนังของเราอักเสบเนื่องจากแพ้แดด สาร CFC เป็นสารที่ไม่มีในธรรมชาติ แต่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นน้ำยาทำความเย็นในตู้เย็น และเครื่องปรับอากาศ ต่อมามีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมโฟม ใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ใช้เป็นสารผลักดันในกระป๋องสเปรย์ เมื่อ Ozone ถูกทำลายจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อก๊าซ Ozone ในบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ถูกทำลาย จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อเนื่อง 2 กรณีคือ 1. พลังงานความร้อนบนโลกเพิ่มมากขึ้น 2. รังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงคลื่นที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตผ่านลงมาถึงพื้นโลกมากขึ้น จากทั้งสองกรณีดังกล่าวจะมีผลกระทบคือ ความร้อนอาจทำให้น้ำแข็งในบริเวณขั้วโลกละลายมากขึ้น ความร้อนจะทำให้น้ำในมหาสมุทรขยายตัว ทำให้เกิดความแปรปรวนทางน้ำ สำหรับมนุษย์นั้นได้ใช้รังสีอัลตราไวโอเลต ถ้าได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตมากเกินไป เช่น ผู้ที่อาบแดดเป็นประจำ หรือชาวไร่ชาวนาที่ต้องตากแดดเป็นประจำ จะทำให้มีผิวกร้านหนาเพราะเซลล์แบ่งแยกตัวเพิ่มจำนวนมากขึ้น นอกจากนั้นผิวจะมีรอยย่น สีคล้ำ หรือจะทำให้ดูแก่เกินวัยและในที่สุดอาจเกิดมะเร็งผิวหนังได้ อย่างไรก็ตาม เราควรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงานที่อาจปล่อยสารที่เป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศของโลกลง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราและเพื่อโลกของเรา